บทที่สิบสอง อาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสะทิงภิกขุสหัสเสนาตัตละโคภควาภิกขุ อามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุ จักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมปัสโสอาทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิโสตังอาทิตาสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตาสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินา อาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสักขินา โทหะขินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโหมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตารสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตยามปิตังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิกายโยอาทิโตโพธพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยามปิทังกายาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิ อาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะขินาโทสะขินาโมหะขินาอาทิตังชาติยาชลามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิปายาเสหิอาทิตันติวทามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตัง มโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกินาโทสักกินา โมหคินาอาทิตังชาติยาชลามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพพินนติ รูเปสุปีนิพพินนติจักขุวิญญาเนปีนิพพินนติจักขุสัมผัสเสปีนิพพินนติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขามาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินนติ โสตัสมิงปีนิพพินนติสัทเทสุปีนิพพินนติโสตวิญญาเนปีนิพพินนติโสตสัมผัสเสปีนิพพินนติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินนติคานัสมิงปีนิพพินนติคันเทสุปีนิพพินนติคานวิญญาเนปีนิพพินนติคานสัมผัสเสปีนิพพินนติยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินนติชิวหายปีนิพพินนติละเสสุปีนิพพินนติชิวหาวิญญาเนปี นิพพินนติชิวหาสัมผัสเสปีนิพพินนติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาสุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินนติกายสมิงปีนิพพินนติโพธเพสุปีนิพพินนติกายวิญญาเนปีนิพพินนติกายสัมผัสเสปีนิพพินนติยัมปิทังกายาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาสุขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินนติมานัสมิงปีนิพพินนติธัมเมสุปีนิพพินนติมโนวิญญาเนปีนิพพินนติมโนสัมผัสเสปีนิพพินนติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขะอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพพินนตินิพพินทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีราชาติวุสิตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปรัง อิทัตตายาติปชานาตีติอิธรรมโวจะภควาอาตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนาเวยากาลนาสมิงพัญญมาเนตัสสะ ภิกขุสหัสสัสสะอนุปาทายะอาสเวหิจิตตานิวิมุตจึงสูติ บทที่สิบสาม อานันตลักขณสุตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาลาณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาละโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิรูปังภิกขเวนตารูปัญจยิทางภิกขเวอัตตาภวิสานายิทางรูปังอาปาทายาสังวัตเตยะลัพเพทาจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายาสังวัตตินจลาภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจหิทางภิกขเวอัตตาภวิสานายิทัง เวทนาอาพาทายาสังวัตเตยารัพเพทาจะเวทนายาเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาโหสีติยสมาจะโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายาสังวัตติจตลาปติ เวทนายาเอวังเมเวทนาโหนตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจาอิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสะนายิทังสัญญาอาพาทายาสังวเตยารัปเพทาจะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหนตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินจลปติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจยิทางภิกขเวอัตตาอภวิสังสุนยิทางสังขาราอาพาทายาสังวัตเตยุงลัพเพทาจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามา อเหสุนติยสมาจะโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายาสังวตันตินจลัปปติสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจยิทังภิกขเวอัตตาภวิสานยิทังวิญญาณังอาพาทายาสังวเตยารัปเพทาจวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติยสมาจะโคภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายาสังวัตตินจลัปปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหนตุเอวังเมวิญญาณังมาโหสีติตังกิงมัญญตาภิกขเวรูปังนิจังวานิจังวาติอนิจจังพันเตกัม ยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปานะวิปาลินามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวเวทนานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาลินามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหามสมินเอโส เมตัตตาติโนเอเหตังพันเตตังกิงมัญญตาภิกขเวสัญญานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขัง วิปาลินามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจาวานิจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาลินามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจังวานิจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาลินามธัมมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตัสมา ติหะภิกขเวตังกินตังกินจิยังกินจิรูปังอตีตานาคาตปัจจุปันนังอาคตังวาวิจลาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตพัง ยากาจิเวทนาอตีตานาคาตปัจจุปันนาอคตาวาวิจลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพา เวทนาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตพังยากาจิสัญญาตีตานาคาตปัจจุปันนาคตาวาวิลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตพังเยเกจิสังขาราตีตานาคาตปัจจุปันนาคตาวาวิทลาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณิตาวายาโทเลสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหามัสมินเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาปิทลาวาโอราลิกาวาสุกุมังวายีนังวาปณิตังวายันตุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินเมโสอาตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายาทัตพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูรูปสมิงปีนิพพินทติเวทนายปีนิพพินทติสัญญายปีนิพพินทติสังขาเรสุปีนิพพินทติวิญญาณสมิงปีนิพพินทตินิพพินหังวิราชติวิราคาวิมุจติ วิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติอิทัมโวจาภควาอัตตมนาปัญจวัคคียคียาภิกขุภควโตภาติตังอภินันทุงอิมัสมินจาปนเวยากะลานัสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนางอนุปาทายะอาสาเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ